คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงหมอดูไพ่ยิปซีหลายคนคงจะนึกถึงพ่อหมอแม่หมอวัยกลางคนหรือไม่ก็ผู้สูงอายุใช่ไหมคะแต่หมอดูไพ่ยิปซีที่ดีดี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักวันนี้เป็นหมอดูรุ่นเล็กอายุเพียง 14 ปีที่ใช้เวลาในช่วงปิดเทอมนะคะมารับดูดวงไพ่ยิปซีได้ฝึกการพูดแล้วก็ฝึกการเข้าสังคมไปในตัวด้วยถ้าพร้อมแล้วไปทำความรู้จักกันเลยค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมค่ะใครที่กำลังเดินอยู่ในห้างเซ็นโทซาเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะคะก็ไปเจอกับป้ายสีแบบนี้เลยสีม่วงๆพร้อมกับข้อความหมอดูไพ่ยิปซีอายุน้อยใกล้กันก็จะเห็นเด็กชายบุญชนกซื่อตรงหรือว่าน้องตรงค่ะน้องตรงนะคะอายุ 14 ปีเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยจังหวัดขอนแก่นนะเขาตั้งโต๊ะรับดูดวงไพ่ยิปซีให้แก่ลูกค้าค่ะบอกเลยว่าท่าทางการดูไพ่ของน้องเนี่ยเก่งแม่นไม่แพ้หมอดูไพ่ยิปซีรุ่นใหญ่เลยส่วนจุดเริ่มต้นของการมาเป็นหมอดูไพ่ยิปซีของน้องตรงเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรเดี๋ยวเราให้น้องตรงเป็นคนเล่าให้ฟังกันสักหน่อยค่ะ
เป็น ที่ ผมอะไรใหม่ๆเพื่อผมอะ จะได้เป็นหลายอย่างเพราะเราก็เป็นลูกคนเดียวต้องเป็นหลายอย่างเนาะ พ่อผมอะอยากให้ผมหางานอดิเรกลองเข้าสังคมกับผู้ใหญ่อะไรประมาณเนี้ยครับผ่านทางไพ่ยิปซีครับเป็นตัวสื่อที่ดีเพราะว่าไพ่ยิปซีเนี่ยจะมีหน้าไพ่ที่ใช้ในการบ่งบอกความหมายทำให้ผมอะสื่อความหมายจากหน้าไพ่ไปหาผู้ใหญ่ได้ครับเป็นการฝึกพูดไปในตัวด้วยครับ
คุณยานกรซื่อตรงซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องตรงนะก็เล่าถึงเส้นทางการเป็นหมอดูของน้องตรงว่าเริ่มจากศึกษาการดูไพ่ยิปซีตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เริ่มต้นจากดูให้เพื่อนๆที่โรงเรียนคิดค่าครูคนละ10 บาท 20 บาทเพื่อเป็นการฝึกฝนไปในตัวเมื่อประสบการณ์มากขึ้นนะคะช่วงปิดเทอมเนี่ยก็ออกมาตั้งโต๊ะดูดวงเต็มตัวเลยค่ะนอกจากจะช่วยหารายได้เสริมแบ่งเบาภาระให้แก่ครอบครัวแล้วนะคะการดูไพ่ยิปซีนะก็ยังช่วยฝึกในเรื่องของการพูดค่ะแล้วก็ฝึกการเข้าสังคมของน้องตรงได้ดีอีกด้วยคุณยานกรนะคะก็บอกด้วยนะคะภูมิใจกับลูกชายคนนี้มากเลยค่ะเพราะว่าเป็นเด็กน่ารักหัวไวเรียนรู้อะไรก็เร็วอยากให้ลูกชายใช้ความรู้ความสามารถที่มีเนี่ยไปช่วยเพื่อนช่วยคนทั่วไปส่วนในอนาคตเมื่อน้องอายุ 15 ปีก็จะให้น้องสมัครเป็นสมาชิกสมาคมโหราศาสตร์แห่งประเทศไทยด้วยเห็นแบบนี้แล้วนะคะใครต้องการสนับสนุนทุนการศึกษาของน้องตรงนะก็แวะไป เช็คดวงกันได้นะคะที่ชั้น 2 ห้างเซ็นโทซาเขตเทศบาลนครขอนแก่นเด้อ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ